มาครับท่านผู้ชมนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมก็อยู่อุดรก็โควิดเยอะนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ปาไป30กว่าคนแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างก่อนเข้ามาทำงานที่ร้านธนากรฟิชชิ่งนะครับเราได้วัดอุณหภูมิแล้วก็เจลล้างมือเรียบร้อยนะครับผมนะทุกวันนะครับก่อนเข้างานนะครับพนักงานของผมนะครับแต่ว่าวันนี้ ผมก็มาแนะนำอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นโควิดหนักๆหรือว่าปิดเมืองอะไรก็ตกปลาดีกว่านะครับผมตกปลาดีกว่าตกปลา อยู่ที่พื้นที่โล่งไม่ได้อยู่พื้นที่อับนะครับแล้วก็อยู่ห่างไกลกันนะครับผมนะส่วนมากตกปลาก็ไม่ค่อยนั่งใกล้กันเท่าไหร่หรอกครับผมกลัวจะแย่งปลากันนะครับตกสปิ๋วหรือว่าหน้าดินตามโขงตามเขื่อนก็ perfect เลยช่วงนี้นะครับผมนะลดอาการเจอหน้ากันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าลดอาการแพร่เชื้อนะครับทำให้ ตัดขั้นตอนการแพร่เชื้อออกไปนะครับก็คือตกปลาไปตาม สถานที่ท่องเที่ยวที่มันโล่งนะครับห้ามไปในพื้นที่อับนะครับผมนะช่วงนี้ก็รักษา เนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ทำให้ประเทศเรา หายจากโควิดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ ช่วงนี้นะครับผมก็ได้ หาทุ่นที่มันเป็นทุ่นแต่งนะครับ ผมได้สั่งมานะครับผมเป็นช่างประจำของผมนะครับก่อนที่ผมจะมาทำให้ช่างทำมาขายอ่ะก็คือผมใช้ตัวนี้ประจำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็คือช่างนี้ชื่อว่าช่างการนะครับเป็นคนที่ทำทุ่นดอกอ้อ ที่น้ำหนักดีอาการไวนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมอยากถ่วงก็ได้หรือว่าตกแบบ balance แตะใส่เหยื่อหนักนะครับผมเหยื่อแตะพื้นได้เลยไม่ต้องถ่วงตะกั่วก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้มีอยู่3เบอร์ที่ผมทำมาขายนะครับ สั่งมาน่าจะ 2-3 เดือนแล้วแหละครับผมเพิ่งมีมาผมทำเป็นสีไทเทเนียมนะครับมาขยับมาใกล้ๆเลยท่าน ก็คือสีไทเทเนียมจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มันจะไล่มาตั้งแต่สีน้ำเงินดำนี่มันจะเป็นลายพวกลายตักหมอนะครับลายตักหมอนี่ธนากรฟิชชิ่งนะครับลายตักหมอนะครับแล้วก็จะมีเป็นลายหน้าเสือ มีอยู่3เบอร์เห็นไหมลายหน้าเสือนี่ ลายหน้าเสือนะครับมี2ลายนะครับแต่ว่าเป็นสีเดียวกันนะครับผมมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1ผมจะให้ดูนะครับเบอร์2จะให้ดูเบอร์3จะให้ดูนะครับนี่เบอร์1จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับสายเหมาปลานิลผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือเบอร์1นะครับตัวนี้เบอร์2ตัวนี้เบอร์3นะครับท่านผู้ชม1 2 3จะมีขีดบอกชัดเจนเห็นไหมนี่ตากล้องถ่ายตรงนี้ นี่1 2 3นะครับท่านผู้ชม หางทุ่นเป็นทรงกระเบนผมชอบหางทุ่นที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันลดอาการทำให้ทุ่นพังยากขึ้นนะครับทำไมถึงทำให้ทุ่นพังยากขึ้นเพราะว่ามันจะซับแรงเวลาเราวัดแรงๆนะครับนี่หางมันจะซับแรงเวลาเราวัดผับผับผับอย่างเงี้ยมันกระแทกนะครับถ้าเป็นหางตันส่วนมากจะแตกตรงโคนแล้วน้ำจะซึมเข้ามันจะทำให้ทุ่นมันหลอนนะครับหรือว่าโดนน้ำหน่อยนึงไหลลงแต่ไม่ยอมเด้งขึ้นอันนั้นเขาเรียกว่าทุ่นมันรั่วนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าตัวนี้เป็นดอกอ้อผ่าจีบนะครับไม่ใช่ดอกอ้อปอกเปลือกมีความแข็งแรงทนทานและก็เคลือบกาวร้อน1ชั้นก่อนที่จะเคลือบยูริเทนนะครับเคลือบอะไรวะ ไม่รู้อะ ที่เขาเคลือบอ๋อไม่ใช่ ตัวนี้เขาเคลือบด้วย น้ำยาเคลือบไกด์เบ็ดนะครับมันจะทำให้มันแวววาวแล้วก็แข็งแรงทนทานผมไม่ใช่จุ่มยูริเทนตัวนี้นะครับนี่ ท่านผู้ชม แวววาวมากนะครับผม ใน1ตัวราคาเปิดไปที่120 บาทนะครับผมถ้าใครเคยลองใช้ทุ่นตัวที่ผมว่าแล้วเนี่ยตัวที่ผมขายนะครับผมบอกเลยว่ามันจะแตกต่างจากทุ่นทั่วไปมากๆนะครับถ้าท่านผู้ชมใช้ทุ่นตัวเบอร์1นะครับตก balance แต่ไม่ต้องถ่วงหาเหวอะไรเลยนะครับใส่ลูกหมุนได้ทั้งเบอร์8และเบอร์10นะครับแล้วก็วางชิ่งหน้าประมาณคืบหนึ่งอีกดวงหนึ่งก็ยาวขึ้นมาอีกสักนิ้วหนึ่งนะครับผมตก balance แตะหัวอาหารเหยื่อนิ่มหรือว่าจีบผงได้หมดทั้งสิ้นทั้งทุกประการนะครับผมบอกเลยว่ากินไวมากอาการนี่ ตอกตอกตอกถอนตอกถอนยังไงเนี่ยแบบดูง่ายอ่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทุ่นอ่ะมันมีอาการที่เบาแล้วก็เขา balance หางมาดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะ นี่ มันจะ balance มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมบอกเลยว่าทุ่นตัวนี้นะครับอาการไวนะครับหรือว่าเบอร์2และเบอร์3ท่านผู้ชมก็ไปถ่วงตะกั่วเอาก็ได้นะครับผมจะถ่วงที่ขาทุ่นถ้าทุ่นเบอร์ใหญ่ที่ตกกลางน้ำนะครับมันจะทำให้เวลาลมพัดหรือว่าเวลานะครับคลื่นน้ำแรงๆนะครับถ้าทุ่นตัวใหญ่มันจะไม่หลอนมันจะเที่ยงดีมากเลยก็คือมันจะสู้น้ำอ่ะท่านผู้ชมน้ำจะโยกยังไงทุ่นก็ยังนิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราตกข้างฝั่งให้แนะนำเป็นเบอร์เล็กนะครับมันจะทำให้มันเบาก็จริงแต่ว่าถ้าตกกลางน้ำนะครับบางทีเราโยนออกไปสายมันกดนะครับหรือว่า จังหวะลมแรงนะครับหรือว่ามีคลื่นน้ำนะครับทุ่นมันจะส่ายแบบนี้ มันจะส่ายอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทุ่นตัวใหญ่ แบบนี้ถ้าเราถ่วงดีๆหน่อยนะครับมันจะสู้น้ำดีมากถ้าเราตกไกลนะครับแล้วก็หางตัวนี้นะครับสามารถใช้ตอนกลางคืน ส่องไฟฉายนะครับมันจะเรืองแสงนะครับหรือว่าตกตอนกลางวันมองไกลๆก็มันเป็นทุ่น3สีไม่ใช่2สี3สีมีแดงแดงอยู่ที่หางสุดแล้วไล่เขียวเขียวมาส้มส้มมาเขียวแล้วก็มาแดงนะครับมันจะเป็นทุ่นทั้งหมด3สีนะครับผมบอกเลยว่ามองไกลๆเนี่ยมองเห็นง่ายมากหรือว่าตกใกล้ๆนะครับสำหรับปลานิลนะครับโคตรแจ๋วนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆแค่มันมองเห็นชื่อว่าธนากรฟิชชิ่งแค่นี้นะครับปลามันก็กินดีขึ้น 80% แล้วนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ไม่ได้ขี้หมูนะครับจริงๆนะครับต้องลองนะครับท่านผู้ชมนะ ดีมากนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยเป็นดอกอ้อผ่านะครับเปิดราคาไปที่ ทุ่นหนึ่งตัว ทุ่นหนึ่งตัวเนี่ยราคา 120 บาท เป็นทุ่นแต่ง แล้วก็ไล่สีเป็นไทเทเนียมสีตัวนี้ทำยากมากนะครับ เพราะว่าเขาจะได้พ่นหลายทีนะครับ กว่าจะไล่สีให้มันเป็นออกมา เป็นเหมือนสีไทเทเนียมแบบนี้นะครับ ไล่สียากมากนะครับ สีตัวนี้มันทำยากนะครับ มันได้พ่นหลายทีนะครับ แล้วก็เป็นงานละเอียดอ่ะให้ดูชัดๆมาดูชัดๆมาดูชัดๆนี่ประมาณนี้นะครับ งานค่อนข้างที่จะละเอียดเงางามสวยงามเห็นไหมการไล่สีของเขา ค่อนข้างที่จะสวยเนียบนะครับ หนึ่งตัว 120 บาท แต่ว่าถ้าซื้อใน 3 ตัวนะครับ ทุ่นชุดหนึ่งนี่ 3 ตัวชุดหนึ่งมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อยู่ที่ราคาชุดละ 350 บาทสำหรับมือปลานิลมือบ่อเหมาหรือว่ามือบ่อตกแข่งนะครับ ไม่ควรพลาดหลิวสปิวได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงมากๆนะครับ ท่านผู้ชมแข็งแรงมากๆการันตีด้วยผมนะครับ ตกไปสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าทุ่นนะครับแบบนี้นะครับ มันจะชำรุดหางมันจะหัก หางมันจะขาดเราแค่เอา มีดนะครับคัตเตอร์ขูดขูดหางเดิมออกแล้วก็ซื้อหางใหม่แค่ 15 บาทไปเปลี่ยนนะครับ ตัวทุ่นนี่ทนทานมากๆผมใช้นะไม่ถ้าไม่ขาดไปกับปลานะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ได้เป็นปีอ่ะท่านผู้ชม แช่น้ำก็ น้ำไม่ซึมนะครับ ตัวนี้เคลือบมาดีมากๆโอเค ลาไปแล้วท่านผู้ชมนี่เห็นไหมผมกำลังแพ็คเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าคนไหนสนใจนะครับ1ชุด 350 บาทได้ 3 ดอก หรือว่าตัวเดียวท่านจะเลือกเบอร์ไหนก็ได้ 1 2 3 นะครับ ในราคาตัวละ 120 บาทนะครับ สั่งกันเข้ามาเลย มีจำนวนจำกัดผมได้มาแค่100 กว่าตัวนะครับ เพราะว่าช่างนะครับ มันหาดอกอ้อที่มันเป็นเบอร์เล็กแบบนี้มันหายากมากนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเบอร์ใหญ่ พอทุ่นเบอร์ใหญ่นะครับ เวลาเรามาทำนะครับ มันจะไม่กินน้ำนะครับ มันจะทำให้ อาการมันไม่ค่อยดี มันต้องใช้ดอกอ้อประมาณนี้ ความเล็กความเรียวประมาณนี้นะครับ มันจะทำง่ายดูง่ายนะครับ ผมมันทำยากแล้วก็ แต่ว่าเวลาตกอ่ะอาการมันดีมากนะครับ ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชม โอเค รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ตกปลาให้มากๆนะครับ เพราะว่าการตกปลาไม่ทำให้ติดโควิดง่าย ๆนะครับท่านผู้ชมดีกว่าไปอยู่ในพื้นที่อับและมีคนเยอะนะครับ ไปตกปลาคนเดียวสบายใจที่สุดนะครับ โอเค ลาไปก่อนธนากรฟิชชิ่งอุดรธานี สวัสดีครับ ไปแล้ว